พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วัดพนัญเชิง เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญวัดหนึ่งของอยุธยา และเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากในประเทศ โดยเฉพาะหลวงพ่อโต หรือเจ้าพ่อซัมปอกง ที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวจีน ต่างให้ความเคารพนับถือมาช้านาน เมื่อมายังวัดแห่งนี้จะไม่แปลกที่จะต้องพบกับผู้คนจำนวนมาก ที่หลั่งไหลมากราบนมัสการหลวงพ่อโตกันอย่างเนืองแน่น ประวัติวัดพนัญเชิง เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง ในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้ว่า ได้มีการสถาปนาพระพุทธรูปชื่อ พระเจ้าพระแนงเชิง เมื่อปีพุทธศักราช 1867 ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง 26 ปี จุดที่น่าสนใจของวัดนี้คือ หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายก พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลาย ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตักกว้าง 14.20 เมตร สูง 19.20 เมตร วัสดุปูนปั้นลงรักปิดทอง หลวงพ่อโตหรือ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือพระโตของชาวอยุธยาองค์นี้ ถือกันว่าเป็นพระโบราณคู่บ้านคู่เมือง ของกรุงศรีอยุธยามาตั้งแต่แรกสร้างกรุง พงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติ ระบุว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1868 หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 สถาปนากรุงศรีอยุธยา 26 ปี และเมื่อกรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตก ปรากฏในคำในการขาวกรุงเก่าว่า ประติมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิง มีน้ำพระเนตรไหลเป็นที่น่าอัศจรรย์ หลวงพ่อโตเป็นพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนมาก โดยเรียกกันว่า ซัมปอกง นอกจากชาวไทยแล้ว ยังมีผู้มีเชื้อสายจีน หลั่งไหลกันมากราบไหว้บูชาเป็นจำนวนมาก และเป็นประจำทุกปีจะมีการจัดงานประจำปีใหญ่ๆ 4 งาน กล่าวคือ 1. งานสงกรานต์ 13 เมษายน 2. งานส่งน้ำถวายห่มผ้าวันแรม 8 ค่ำเดือนเมษายน 3. งานทิ้งกระจาดหรืองานงิ้วเดือน 9 4. งานตรุษจีนเป็นงานใหญ่อีกงาน จะมีการเปิดประตูวิหารหลวงพ่อไว้ตลอดทั้งคืน 5 วันที่จัดงาน ในพระอุโบสถวัดพนัญเชิงนั้น มีพระพุทธรูป3องค์ คือ พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปทองเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ทำจากทองสำริด หน้าตักกว้าง3ศอก สูง4ศอก มีทองอร่ามใสเป็นเงาสะท้อนอย่างชัดเจน องค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น สมัยอยุธยา หน้าตักกว้าง4ศอก สูง5ศอก ส่วนพระพุทธรูปนาคเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนั้น จะมีสีออกแดงๆ หน้าตักกว้าง3ศอก สูง5ศอก กล่าวกันว่าพระพุทธรูปทองและนาคนี้เพิ่งถูกพบว่าเป็นพระทองและพระนาคด้วยบังเอิญ เนื่องจากแต่เดิมทีพระทั้งสององค์ถูกฉาบเคลือบด้วยปูน จนมีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูปปูนปั้นทั่วไป สาเหตุคงเพราะว่าช่วงเวลาก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกบุกตีพระนคร คนในสมัยนั้นเกรงว่าพระพุทธรูปทองและพระพุทธรูปนาคนี้จะถูกขโมยหรือเผาเอาทองไป จึงได้ฉาบปูนเคลือบและปูนปั้นในขณะที่ปูนยังไม่แห้งสนิทเพื่อทำลายจีวรและลักษณะต่างๆ เช่น ปั้นรูปพระพักตร์พระเกศา เพื่อให้เข้าใจว่าไม่ใช่พระทองคำและพระนาค จนกระทั่งภายหลังมีผู้คนไปค้นพบว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำ เนื่องจากเศษปูนได้กระเทาะออกมา และเนื้อในเป็นทอง จึงค่อยๆกระเทาะปูนออกให้หมด จึงได้เห็นว่าเป็นพระทองคำทั้งองค์ และนำมาประดิษฐานภายในอุโบสถของวัด ตำหนักเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของวิหารหลวงพ่อโต ใกล้กับแม่น้ำป่าสัก ลักษณะทั่วไปเป็นเก๋งจีน เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ซึ่งชาวจีนเรียกว่าจูแซเนีย มีประวัติอยู่ว่านางสร้อยดอกหมากเป็นบุตรบุญธรรม ของพระเจ้ากรุงจีนได้ยกให้พระนางอภิเษกสมรสกับพระเจ้าสายน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นพระเจ้ากรุงสยาม แต่พระนางสร้อยดอกหมากได้กั้นใจตาย เมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งไม่มารับพระนางที่เรือด้วยพระองค์เอง เพื่อจะเข้าพระนคร หลังจากพระนางสร้อยดอกหมากกั้นใจตาย พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงโปรดให้อัญเชิญพระศพมา พระราชทานเพลิงพระศพที่แหลมกระจะ และที่นี่เองได้สถาปนาเป็นพระอาราม ให้นามชื่อว่า วัดพระนางเชิง หรือวัดพระนางทำเชิง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่